สวัสดีค่ะวันนี้นะคะสิชาก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับพวกไม้เลื้อยไม้ห้อยย้อยระยานะคะเป็นกระถางไซส์เล็กๆกระทัดรัดนะคะก็จะเลือกมาให้ดูนะคะว่ามีต้นอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีวิธีดูแลยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะก็จะให้ดู2ต้นแรกนี้ก่อนนะคะจะเป็นลักษณะใบคล้ายๆกันนะคะทรงกับฟอร์มคล้ายๆกันแต่ว่า ตัวนี้จะใบใหญ่กว่านะคะอันนี้จะเป็นสายป่านดวงใจนะคะใบสีเขียวก็อยู่ในตระกูลของเซโรพิเจียนะคะ อีกต้นหนึ่งที่ลักษณะฟอร์มคล้ายๆกันแต่ว่าใบเล็กกว่านะคะใบเขาจะออกเป็นลักษณะกลมๆคล้ายๆกับกระดองเต่าที่ให้ดูไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมา แนะนำวิธีการดูแลของสิชานะคะสำหรับ2ต้นนี้นะคะลักษณะของ2ต้นนี้เขาจะเป็นไม้ที่ออกแนวแบบทอดเลื้อยนะคะเป็นแบบห้อยตกลงมาแบบนี้นะคะก็ตอนเลี้ยงแรกๆที่ยังเป็นต้นสั้นๆอยู่เนี่ยก็เลือกใช้เป็นกระถางทรงสูงนะคะอันนี้เป็นกระถางที่เหมือนกันนะคะ เป็นทรงสูงปากกว้างแล้วก็มีขานิดนึงนะคะอันนี้ก็จะสูงกว่านะคะกระถางดำแบบนี้เนี่ยค่ะเขาจะมีความสูงเยอะนะคะพวกกระถางพลาสติกแล้วก็อันนี้สูงที่สุดเลยตั้งแต่เคยซื้อกระถางมาก็จะเป็นทรงนี้นะคะได้มาจากงานแคคตัสนะคะอันนี้ ก็จะเป็นกระถางสูงเลยนะคะ อันนี้ก็จะแบบปากกระถางกว้างนะคะเขาก็จะแผ่ออกมาแล้วก็ห้อยย้อยตกลงมานะคะ ทั้งสองต้นนี้นะคะถ้าเทียบกันก็คือสายป่านดวงใจจะเลี้ยงง่ายกว่าเยอะเลยนะคะแล้วก็อันนี้จะเลี้ยงยากกว่านะคะสองต้นนี้สิชาจะเลี้ยงดูแบบว่าถ้าอย่างสายป่านดวงใจเนี่ยก็จะใช้ดินแบบไม้อวบน้ำเลยนะคะพวกมูลไส้เดือนพีทมอสหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์อะไรแบบนี้นะคะรดน้ำก็เกือบทุกวันเลยค่ะหรือว่าวันเว้นวันก็ได้เพราะว่าต้นนี้ของสิชาค่อนข้างทนนะคะก็จะชอบชื้นๆรดน้ำได้บ่อยแต่ก็ดินต้องระบายน้ำดีนะคะพวกสายป่านดวงใจแต่ถ้าอย่างต้นนี้นะคะดินก็จะมีพวกเม็ด popper นะคะเม็ดดินเผาแล้วก็มีเปลือกสนมีเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟนะคะก็จะเป็นดินโปร่งแต่ว่าเก็บความชื้นนะคะก็เลยใส่เป็นพวกเปลือกสนเข้าไปด้วยนะคะก็จะได้ชื้นๆแต่ว่าระบายน้ำดีนะคะถ้าเกิดว่าเราใช้ดินที่แบบอัดแน่นมากเกินไปนะคะระบายน้ำไม่ดีแล้วก็ขังแฉะนานนะคะต้นนี้คือใบจะเละแล้วก็หลุดร่วงช้ำเน่าได้ง่ายแล้วก็เร็วมากๆนะคะ ต้นนี้ก็จะรดน้ำประมาณ 3-4 วันครั้งเลยนะคะก็ดูที่หน้าดินนะคะถ้าเกิด ดินยังชื้นๆอยู่ก็จะไม่รดนะคะแต่ถ้าเกิดแห้งแล้วก็จะรดทันทีแล้วก็เวลารดก็จะเลี่ยงการโดนใบนิดนึงนะคะเพราะว่าเผื่อเขาแบบน้ำไปขังอยู่ตามใบใบก็จะช้ำได้ง่ายด้วยนะคะสำหรับต้นนี้ช่วงไหนที่รู้สึกว่าอากาศร้อนๆแห้งๆหน่อยนะคะสิชาก็จะนำถาดแบบนี้ค่ะวางไปบนจานรองเนี่ยค่ะที่มีหินภูเขาไฟอยู่ข้างล่างนี้นะคะแล้วก็ หล่อน้ำนะคะให้ชื้นๆนะคะจะใช้เป็นทรายเม็ดใหญ่หน่อยก็ได้นะคะแทนหินภูเขาไฟวางลงไปแบบนี้ก็จะได้รับความแบบเย็นๆชื้นๆนิดนึงนะคะพอช่วยได้นะคะ ถัดมานะคะก็เป็น ไม้ทอดเลื้อยย้อยระย้าอย่างตัวปาโลมาเนี่ยนะคะอันนี้เป็นไม้อวบน้ำนะคะไม้อวบน้ำสิชาชอบเลี้ยงในกระถางดินเผาแบบนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วต้นนี้เลี้ยงมาตั้งแต่ที่เขายังไม่ได้มีการทอดเลื้อยเลยนะคะเลี้ยงมาตั้งแต่มีใบน้อยๆอยู่บนนี้ค่ะแล้วก็พอเขาโตขึ้นเนี่ยค่ะเขาก็เลยห้อยย้อยตกลงมานะคะอันนี้ยังไม่มีเวลาเปลี่ยนกระถางนะคะถ้าเราจะไว้ในกระถางใบเล็กใบเดิมนะคะเราจะทำยังไงกับสายลุงลังอย่างนี้ได้บ้างนะคะก็อาจจะต้องเลือกวางเป็นชั้นที่สูงขึ้นนะคะเพื่อให้เขาเป็นสายห้อยลงมาแบบนี้นะคะหรืออีกแบบนึงเราจะใช้เป็น กระถางแขวนแทนนะคะก็นำตัวเชือกเนี่ยมาห้อยแบบนี้นะคะคล้ายๆกับ นำกระถางสวมเชือกแบบนี้นะคะแล้วก็นำไปแขวนไว้ในที่สูงๆนะคะอันนี้เดี๋ยวสิชาก็จะนำต้นปาโลมาไปแขวนเหมือนกันนะคะต้นนี้นะคะสิชาก็รดน้ำแบบวันเว้นวันนะคะเลี้ยงแสงครึ่งวันเช้านะคะก็เป็นอีกต้นที่ค่อนข้างทนนะคะใช้ดินเป็นแบบดินไม้อวบน้ำระบายน้ำดีเหมือนกันกับต้นสายป่านดวงใจเลยนะคะ ต้นถัดมาก็จะเป็นตระกูลโฮย่านะคะพวกโฮย่าก็จะเป็นลักษณะแบบทอดเลื้อยนะคะบางคนเขาก็จะเลี้ยงให้เลื้อยห้อยตกลงมาหรือว่าเป็นแบบเกาะเลื้อยตามสายขึ้นไปข้างบนนะคะบางใบเนี่ยค่ะพวกกระถางพลาสติกเนี่ยเขาจะมีรูอยู่ตรงขอบข้างๆนะคะอย่างรุ่นนี้ก็จะมีรูเหมือนกันเราก็ทำการซื้อพวกที่แขวนเป็นแบบ ลวดแบบนี้นะคะอันละประมาณ5บาทนะคะ ก็ใส่ลงไปในรูนะคะ ก็คืออันนี้ก็เป็นเหมือนกับต้นอื่นๆนะคะเลี้ยงแบบตั้งแต่ต้นเล็กแล้วก็ยังไม่ได้มีการ เลื้อยออกมาข้างนอกนะคะแต่พอเขาโตขึ้นเนี่ยเราจะเริ่มย้ายไปเลี้ยงเป็นกระถางแขวนแล้วก็เติม ที่แขวนให้เขานะคะเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะเลื้อยทอดเลื้อยหรือว่าเราจะพันเขาขึ้นลวดแบบนี้นะคะให้เขา เกาะขึ้นไปข้างบนนะคะพวกโฮย่า จะค่อนข้างทนกับอากาศบ้านเราได้ดีนะคะพวกโฮย่าแล้วก็อาจจะมีพ่นยากันเชื้อรากันบ้างนะคะรดน้ำจะรดเมื่อดินแห้งหรือว่าวันเว้นวันอะไรประมาณนี้นะคะถัดมาก็เป็นโฮย่าเหมือนกันนะคะอย่างต้นนี้เลี้ยงในกระถางดินเผานะคะก็จะนำไปแขวนยากนิดนึงเพราะว่าหนักนะคะอันนี้ก็เลยเลี้ยงไว้ในที่แบบสูงๆชั้นบนสุดของชั้นวางนะคะให้เขาห้อยย้อยตกลงมาแบบนี้แล้วก็ต้นนี้สิชาปักชำค่อนข้างบ่อยนะคะก็จะไม่ค่อยยาวมาก ต้นนี้น่ารักตรงที่เป็นใบ ออกกลมๆป้านๆนะคะใบเล็กๆแล้วก็มีลายประข้างในนะคะ ใบเขาจะค่อยๆเลื้อยตกลงมาข้างล่างแบบฟรีฟอร์มแบบนี้นะคะเป็นอิสระมีอีกหลายต้นนะคะตัวนี้นะคะที่สิชาเลี้ยงในกระถางแบบนี้ค่ะเป็นกระถางพลาสติกแล้วก็ ร้อยลวดเป็นแบบแขวนนะคะเขาก็อยู่ได้กับกระถางหลายแบบแล้วก็เลี้ยงเราน่ารักนะคะต้นนี้วิธีรดน้ำก็จะเหมือนกับต้นนี้เลยนะคะเป็นโฮย่าเหมือนกันรดแบบวันเว้นวันนะคะก็พ่นกันเชื้อราบ้างแล้วก็ ใส่ปุ๋ยบ้างนะคะเป็นปุ๋ยพวกสูตรเสมอนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะที่สิชาเลี้ยงแบบเป็นกระถางแขวนแล้วก็ออกแนวแบบระยะลงมานะคะอันนี้จะเด้งๆนิดนึงนะคะก็คือเป็นพวกเฟิร์นสายนะคะ ต้นพวกนี้ที่เลี้ยงก็จะต้องเลือกพื้นที่แบบให้เหมาะกับเขานิดนึงอย่างพวกนี้เขาจะชอบที่ร่มรำไรแล้วก็ชื้นๆนะคะอันนี้เลี้ยงไว้ใต้ร่มไม้ใหญ่ทุกต้นที่เป็นเฟิร์นสายสิชาจะเลี้ยง เน้นไว้แบบใกล้ๆกับพวกร่มไม้ใหญ่นะคะใครที่อยากเลี้ยงไว้ตามแบบระเบียงคอนโดหรืออะไรแบบนี้ก็อาจจะต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะคะพวกนี้เขาโดนลมร้อนหรือไอร้อนเนี่ยใบเขาจะเสียได้ง่ายนะคะก็จะเน้นพื้นที่ชื้นๆเย็นๆหน่อยนะคะนี่ก็จะเป็นลักษณะของพวกไม้แขวนที่สิชารู้สึกว่าสวยดีนะคะพวกเฟิร์นสายก็จะมีใบหลายแบบนะคะมีชื่อค่อนข้างเยอะด้วยนะคะจำชื่อได้ไม่หมดเหมือนกันนะคะก็เลี้ยงแบบสวยงามนะคะสำหรับตระกูลนี้ก็รดน้ำแบบประมาณ วันเว้นวันนะคะหรือว่าถ้าดินแห้งก็จะรดเลยนะคะให้แบบเขาชื้นๆไว้นะคะ วิธีดูแลก็ไม่ได้ยากมากนะคะจริงๆถ้าเขาอยู่ใน สภาพอากาศที่เหมาะเนี่ยก็จะไม่ค่อยดูแลอะไรมากแล้วก็ จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนะคะนอกจากเขาจะอยู่ในที่อุณหภูมิหรือว่าพื้นที่ที่แบบไม่เหมาะจริงๆนะคะจะเห็นใบเสียค่อนข้างง่ายนะคะ ต้นสุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือต้นนี้ค่ะ เป็นตระกูลไพเลียนะคะใบออกสีเขียวๆเงินๆเล็กๆแบบนี้นะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ เลี้ยงมาตั้งแต่ที่เขายังไม่ห้อยตกลงมาแบบนี้นะคะ ไว้ในกระถางดินเผาปกติค่ะ ให้แบบยกสูงขึ้นมานะคะ แล้วก็ให้มีพื้นที่ในการห้อยย้อยตกลงมานะคะ เป็นอีกต้นที่เวลาเขา ย้อยตกลงมาข้างกระถางเนี่ยค่ะ เราจะเห็นเป็นใบเล็กๆแบบนี้นะคะ ติดกันนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้สิชาเลี้ยงแดดครึ่งวันเช้านะคะ ถึงประมาณเกือบ11 โมงนะคะ รู้สึกว่าเลี้ยงแดดจัดมากเกินไปก็ไม่ค่อยสวยนะคะ ที่เคยลองเลี้ยงมานะคะ ก็เลยเลี้ยงเป็นแดดครึ่งวันเช้าแล้วรดน้ำทุกวันนะคะ หรือวันเว้นวันก็ได้นะคะ อันนี้เขาจะเป็นสีเขียวแบบสีเขียวพาสเทลนะคะ สีเขียวออกเงินๆนะคะสิชาแบบใช้ดินโป่งๆนิดนึงนะคะ ผสมพวกหินภูเขาไฟลงไปด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดแล้วนะคะ ไว้ครั้งหน้าสิชาจะมาทำคลิปต้นไม้อะไรอีกก็ไว้ติดตามชมกันนะคะ เพื่อนๆที่ดูคลิปแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย